สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และศาสตราจารย์พิเศษจิรนิติหวานนท์ เลขานุการแผนกธรรมศาสตร์ นำนางสาวสิริกรพวงจิต ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์วิจัยที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์สหราชอาณาจักร รองศาสตราจารย์มณีปิ่น พรหมสุทธิรักษ์ เลขานุการแผนกอักษรศาสตร์ มูลนิธิอานันทมหิดล และคณะกรรมการแผนกอักษรศาสตร์ นำนางสาวอนิมมานเล็กสวัสดิ์ ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกอักษรศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาวิชาการแปล การล่าม และการสื่อสารข้ามวัฒนธรรม ที่มหาวิทยาลัยอิสระแห่งบาร์เซโลนา ราชอาณาจักรสเปน และปริญญาเอกสาขาวิชาการแปลสื่อโสตทัศน์ ที่มหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอน สหราชอาณาจักร
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเข้าร่วมการประชุมวิชาการของสมาคมพฤกษเคมีแห่งภูมิภาคเอเชีย สองพันสิบห้า ณ เมืองโทคุชิมะประเทศญี่ปุ่น
วันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยโทคุชิมะบุนริ เมืองโทคุชิมะ เพื่อส่งเข้าร่วมการประชุมวิชาการของสมาคมพฤกษเคมีแห่งภูมิภาคเอเชีย สองพันสิบห้า หรือ ไอ เอส พี เอส เอ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์โยชิโนริอาซากาวะ ผู้อำนวยการสถาบันเภสัชเวช ประธานสมาคมสารพฤกษเคมีแห่งเอเชีย และประธานการประชุมสารพฤกษเคมีแห่งเอเชีย ศาสตราจารย์มาซาโตะมูราซากิ นายกสภามหาวิทยาลัยโทคุชิมะบุนริ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยูทากะคิริโน ประธานมหาวิทยาลัยเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ดอกเตอร์โยชิโนริอาซากาวะกล่าวเปิดการประชุมและกล่าวถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ พร้อมกับกล่าวชื่นชมในพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในผลงานทางวิชาการที่เกี่ยวกับพฤกษเคมีและเภสัชเวช โดยทรงนำผลงานวิจัยในการประชุมสัมมนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและน้ำมันหอมระเหยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย สำหรับการประชุมวิชาการของสมาคมพฤกษเคมีแห่งภูมิภาคเอเชีย สองพันสิบห้า หรือ ไอ เอส พี เอส เอ คณะกรรมการสมาคมพฤกษเคมีแห่งภูมิภาคเอเชีย มีการประชุมล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่เมืองปุตราจายา ประเทศมาเลเซีย มีมติให้จัดการประชุมวิชาการของสมาคมพฤกษเคมีแห่งภูมิภาคเอเชียครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นการประชุมของสมาคมเป็นครั้งแรก ภายหลังการก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ มหาวิทยาลัยโทคุชิมะบุนริ เมืองโทคุชิมะ ประเทศญี่ปุ่น ที่ผ่านมาสมาคมได้มีส่วนร่วมในการประชุมเกี่ยวกับพฤกษเคมีและเภสัชเวชในหลายประเทศมาอย่างต่อเนื่อง โดยในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในปีนี้เป็นปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยโทคุชิมะบุนริ ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีด้วย มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในระดับนานาชาติ ทั้งนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย ทั้งภาคการศึกษา ภาครัฐ ตลอดจนภาคอุตสาหกรรมในด้านต่างๆ เช่นด้านพฤกษเคมี สารสกัดที่เป็นยา ผลิตภัณฑ์จากพืช เภสัชวิทยา วิศวกรรมทางด้านพืชและการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การศึกษาความเป็นพิษของผลิตภัณฑ์จากพืช รวมถึงการศึกษาน้ำมันและการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยาของผลิตภัณฑ์จากพืช ตลอดจนเพื่อกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจ และจุดพลังให้เกิดนักพฤกษเคมีรุ่นใหม่ ด้วยผลงานวิจัยที่โดดเด่นและนำสมัย สามารถนำไปต่อยอดและพัฒนาให้เป็นแนวทางใหม่ในวงการพฤกษเคมี ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของเขตสัมพันธวงศ์และทรงเปิดชมรม To Be Number One ของโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเขตสัมพันธวงศ์ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระพุทธทศพลญาณจากนั้นเสด็จไปยังโถมพระมหามณฑปทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One ในสถานศึกษาในชุมชนและในสถานประกอบการของเขตสัมพันธวงศ์ซึ่งมีสมาชิก หนึ่งพันหกร้อย คนที่ได้ดำเนินการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องซึ่งปัญหาส่วนใหญ่มาจากคนต่างพื้นที่ ในการนี้มีพระดำรัสให้กำลังใจแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นที่ไปเฝ้าขอพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อให้สามารถเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างถาวรพร้อมทั้งพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่บุคคลผู้แทนหน่วยงานห้างร้านที่ถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลสมทบมูลนิธิ To Be Number One จากนั้นเสด็จไปยังโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยทรงเปิดชมรม To Be Number One ของโรงเรียนที่ได้น้อมนำแนวทางโครงการ To Be Number One มาดำเนินการตามแนวพระดำริเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดและเสริมสร้างคุณลักษณะให้แก่นักเรียนในด้านการเสียสละมีจิตอาสาความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าแสดงออกโดยคัดเลือกนักเรียนที่เป็นสมาชิกเป็นคณะกรรมการชมรมได้เริ่มทำกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดและกิจกรรมสร้างสรรค์เช่นการแข่งขันกีฬาการประกวดร้องเพลงเต้นรำการเรียนการสอนภาษาจีนและกิจกรรมตามความสนใจของสมาชิกอาทิกิจกรรมรีไซเคิลกิจกรรม To Be ตาม To Be เสียงตามสายและกิจกรรมพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพความเป็นผู้นำสู่ความเป็นหนึ่ง โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของสมาชิก To Be Number One และมีพระปฏิสันถานกับสมาชิก To Be Number One ที่ไปเฝ้าด้วย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงาน Sweet Mania ครั้งที่ เก้า Signature Number ไนน์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตทรงเปิดงาน Sweet Mania ครั้งที่ เก้า ซึ่งมหกรรมเป็นงานมหกรรมขนมหวานนานาชาติที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Signature Number ไนน์ ด้วยการจัดแสดงประติมากรรมขนมหวานต้นตำรับจาก เก้า ประเทศ ห้า ทวีปทั่วโลก อาทิ กาเลตเดครัวจากฝรั่งเศส Princess Cake จากสวีเดน สโกนจากประเทศอังกฤษ และพานาคอตต้าจากอิตาลีเป็นต้น โอกาสนี้ทรงตกแต่งมาการองเพื่อนำไปประมูลนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยในการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำหรับงานสวีทแมเนียครั้งนี้ได้รวบรวมขนมหวานอาทิเค้กช็อกโกแลตไอศกรีมและเบเกอรี่จากร้านที่มีชื่อเสียงและเป็นต้นตำรับกว่า ห้าสิบ ร้านค้าตลอดจนสินค้าและผลิตภัณฑ์จากร้านผลพลอยพอเพียงมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยการสาธิตเมนูขนมหวานต้นตำรับจากประเทศต่างๆเช่นฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นผู้สนใจสามารถเข้าชมและเลือกซื้อขนมหวานนานาชนิดได้จนถึงวันที่ หก กันยายนนี้ ในการนี้ทรงจำหน่ายขนมปังไรซ์เบอร์รี่ซึ่งผู้สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook ขนมปังไรซ์เบอร์รี่ is Food หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก เก้า หก สอง สอง แปด
รองเลขาธิการพระราชวังติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนและตรวจเยี่ยมศูนย์ฝนหลวงพิเศษนครสวรรค์ วันนี้นายดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการพระราชวังพร้อมด้วยคณะไปติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์และเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมศูนย์ฝนหลวงพิเศษนครสวรรค์ ภายหลังจากหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษได้ดำเนินงานแก้ไขปัญหาภัยแล้งฝนทิ้งช่วงให้แก่ราษฎรในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา หกสิบ วันสามารถทำให้เกิดฝนตกกระจายช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรได้ในหลายจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่เกษตรกรรมในลุ่มน้ำภาคเหนือและพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยามีปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้นและราษฎรมีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึงเป็นที่น่าพอใจ อีกทั้งยังมีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำในเขื่อนต่างๆเพิ่มมากขึ้นเฉลี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะนี้ยังมีปริมาณน้ำกักเก็บต่ำกว่าเกณฑ์ปกติมากอาจมีผลกระทบต่อการใช้น้ำในปีต่อไป ถึงแม้ว่าการปฏิบัติงานของศูนย์ฝนหลวงพิเศษที่จังหวัดนครสวรรค์และเชียงใหม่จะปิดตัวลงแล้วแต่การปฏิบัติงานของหน่วยฝนหลวงทั้งเก้าหน่วยยังจะดำเนินงานต่อไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมหรือจนกว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวที่ความชื้นในอากาศต่ำกว่าเกณฑ์ที่เหมาะสมต่อการทำฝนหลวง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะคุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ